แอโร่ซอฟทุ่มเทเพื่อคนไทย ซอยกิจการไทยรายย่อย โปรโมทฟรี ไปเบิงกันเลยจ้า ภาคอีสาน ร้านสาวอุบล ลูกสิ้นย่าง ลูกสิ้นย่างเตาถ่าน สินค้าโอท็อปประจำเมืองบุรีรัมย์น้ำจิ้มสมุนไพรสูตรเด็ดปราศจากน้ำส้มสายชู ผงชูรส และสารกันบูด มีน้ำจิ้มเผ็ดน้อย กับน้ำจิ้มซีฟู้ดอำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ขนมเปียะอารมณ์ดี จำหน่ายขนมเปียะมงคล กินแล้วรับโชคตลอดทั้งปี แซ่บดีมีประโยชน์ แป้งกรอบนอกนุ่มใน ใส่วัตถุดิบสดใหม่ทุกมื้อไร้สารกันบูด อยู่ที่บ้านขนมอารมณ์ดี จังหวัดมหาสารคาม เมียงค่ำครัวแม่เอื้อ จำหน่ายเมียงค่ำน้ำเมียงค่ำบักพร้าวขัว เมียงเสียบไม้น้ำเมียงค่ำสูตรเด็ด แซ่บ รสชาติกลมกล่อมโอท็อปขายดี เมืองกาฬสินธุ์อยู่ที่ตำบลย่างตลาดอำเภอย่างตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ร้านเรื่องซื้อลือซ่าแหนมซี่โครงกระดูกหมูอ่อนสมุนไพร สินค้าโอท็อปของดีเมืองตระการพืชผล จังหวัดอุบล สด สะอาดปลอดภัย ไร้สารเร่งเปรี้ยว อยู่ที่บ้านม่วงเดียด ตำบลคำเจริญ อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี โฆษณาฟรีจากแอโร่ซอฟแฟนบอลชาวไทย ซอยกันอุดหนุนพ่อค้าแม่ขายรายน้อยๆ